ควรดูที่เลขไมล์จริงไหมก็จริงๆแล้วตอนนี้คือส่วนใหญ่อะคนที่ซื้อรถไม่ว่าจะรถมือสองทุกยี่ห้อก็แล้วแต่เขาจะชอบเลขไมล์น้อยแต่จริงๆแล้วผมว่าการดูที่เลขไมล์อ่ะมันทำให้เต็นท์รถนะครับชอบปรับไมล์เพราะต้องการให้ลูกค้าซื้อง่ายขึ้นจริงๆแล้วหลักๆเลยอ่ะผมอยากให้ดูในเรื่องของการดูที่การ service การ maintenance มีประวัติไหมมีตัวตนไหมว่าเขาซ่อมที่ไหนมีเปลี่ยนอะไรไปบ้างอย่างเงี้ยผมว่ามันจะมั่นใจมากกว่าในการดูเลขไมล์อย่างเดียวเลขไมล์มันสามารถย้อมแมวได้ซึ่งมันก็เลยทำให้หลายๆเต็นท์เนี่ยมีไมล์น้อยกว่าปกติแต่ถามว่าบางเต็นท์ก็ก็ไมล์ปกติไมล์จริงก็มีนะแต่เราไม่สามารถรู้ได้เราไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญซึ่งตัวนี้ถ้าเอาให้ชัวร์อยากให้เน้นเรื่องของประวัติการซ่อมถ้ามีประวัติการซ่อมมีประวัติการ maintenance เรารู้แล้วว่าเออรถคันนี้มีตัวตนจริงมีแหล่งที่มาจริงหลายคนไม่รู้ไงไมล์น้อยอย่างเดียวจบเลยนะครับเพราะบางครั้งไมล์น้อยรถอาจจะชนมาก็ได้ก็ไม่ได้ใช้งานหรือว่าโดนกลับไมล์ก็ได้เนาะสรุปนะครับเลขไมล์อย่างเดียวไม่การันตีนะครับเกี่ยวเรื่องของการซื้อมือสองนะครับยิ่งไมล์น้อยเท่าไหร่เราก็ต้องดูในเรื่องของรายละเอียดปลีกย่อยด้วยว่าไมล์น้อยแต่สภาพมันน่าจะเกินไมล์บางคนไมล์เนี่ยแต่ยางปีเก่าแล้วอะไรเงี้ยเออยางทำไมมันปีใหม่อะไรเงี้ยก็ต้องดูเรื่องรายละเอียดเรื่องของตัวรถนะครับ